นิโคล เทริโอ โพสต์ความอบอุ่นของลูกชายน้องทิกเกอร์หลังจากต้องใช้ชีวิตด้วยกัน2คนแม่ลูกค่ะ ตั้งแต่นิโคล เทริโอเองไปออกรายการร้องข้ามกำแพง มีลูกชายอย่างน้องทิกเกอร์มาร่วมเซอร์ไพรส์ในรายการต้องบอกเลยนะคะว่ามีคนแห่เข้ามาสมัครขอเป็นลูกสะใภ้กันเพียบค่ะ ล่าสุดสาวนิโคลเองขอออกมาโพสต์ภาพเป็นความอบอุ่นกับน้องทิกเกอร์หลังต้องใช้ชีวิตด้วยกัน2แม่ลูกอบอุ่นมากๆเลยเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันอย่างดีแล้วค่ะสำหรับน้องทิกเกอร์และคุณแม่นิโคล เทริโอ ถือได้ว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ strong สุดๆไปเลย ล่าสุดนิโคลออกมาโพสต์ภาพคู่กันค่ะกับทางด้านของลูกชาย ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นเลยทีเดียว เมื่อเห็นสองคนนี้เขาสนิทกัน เรียกได้ว่าอบอุ่นหัวใจเป็นที่สุดค่ะ จะน่ารักขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ